บ้านหลังนี้ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เสียงป้าข้างบ้านกระซิบกระซาบวันนั้นยังก้องอยู่ในหูผม วันที่ผมตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ที่บ้านเลขที่ 13 บ้านเก่าแก่ที่ตั้งอยู่สุดซอยเปลี่ยว ผมจำได้ว่าเคยมาเล่นที่นี่ตอนเด็กๆ บ้านหลังนี้เคยเป็นของคุณยายทองใจดีที่ชอบทำขนมให้ผมกินเสมอ แต่พอโตขึ้น ผมก็ไม่เคยเห็นคุณยายอีกเลย คืนแรกที่ผมย้ายเข้ามา ผมรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ไฟในบ้านกระพริบถี่ๆ วิทยุเก่าในห้องนั่งเล่นเปิดเอง เสียงซ่าๆที่ฟังไม่รู้เรื่องดังขึ้นมา ผมพยายามบอกตัวเองว่าคิดมากไปเอง ช่วยด้วย ผมตัดสินใจลงไปสำรวจห้องใต้ดิน บันไดไม้ผุๆส่งเสียงดังเอียดอาดน่ากลัว ผมเปิดไฟฉายส่องไปรอบๆห้อง เต็มไปด้วยฝุ่นเคราะห์และของเก่าเก็บ ผมสะดุดกับตุ๊กตาตัวหนึ่ง ตุ๊กตาเด็กผู้หญิงหน้าตาซีดเซียว ผมหยิบมันขึ้นมา ทันใดนั้น ผมก็เห็นภาพซ้อนทับ ภาพเด็กหญิงผมเปลียในชุดกระโปรงสีขาวกำลังถูกขังอยู่ในห้องใต้ดิน ร้องไห้ขอความช่วยเหลือ ผมจำได้ นั่นคือหลานสาวคุณยายทองที่หายตัวไปเมื่อ 10 ปีก่อน ผมมองตุ๊กตาในมืออีกครั้ง ใบหน้าของตุ๊กตาเหมือนมีรอยยิ้ม รอยยิ้มที่ดูเศร้าสร้อยและขอบคุณ ผมเงยหน้าขึ้นมองเพดานห้องใต้ดิน รอยเลือดจางๆ ที่กลายเป็นสีน้ำตาลคล้ำ เป็นรูปมือเล็กๆ นั่นคือมือของเด็กหญิงที่พยายามตะเกียกตะกายหาทางออก ผมทรุดตัวลงกับพื้น กอดตุ๊กตาไว้แน่น น้ำตาไหลอาบแก้ม ผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น คุณยายทองไม่ใช่ใจดีอย่างที่ผมเคยคิด บ้านเลขที่ 13 ไม่ใช่บ้านผีสิง แต่เป็นบ้านที่เก็บซ่อนความลับดำมืด และเสียงร้องขอความช่วยเหลือที่ไม่มีใครได้ยิน บางทีสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจจะไม่ใช่ผี แต่เป็นคนที่เราไว้ใจ จริงไหมล่ะ